สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ก็จบลงไปหมาดๆเลยนะครับสำหรับคู่หยุดโลกจริงๆสำหรับศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพ ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น อย่างที่เรารู้กันเลยครับว่าญี่ปุ่นถึงแม้ว่าเขาจะเป็นชุด B ยังไงก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ญี่ปุ่นทั้งเหนียวแล้วก็บุกดี แต่สาวไทยของเรามาเหนือครับ วันนี้สามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้ 3-2 เซต ต้องเล่นกันถึง 5 เซตเลย เซตสุดท้ายสาวไทยสามารถเอาชนะญี่ปุ่นไปได้ 15-11 ครับ สุดยอดสุดปังมากๆ ทีมไทยของเราวันนี้ก็ต้องขออวยยศทุกคนเลยจริงๆครับ โชว์ฟอร์มทำผลงานกันได้อย่างดีงาม ช่วยกันเล่นเป็นระบบทีมที่สุดยอด จนสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้ ไม่ธรรมดาจริงๆครับไทยแลนด์ สุดยอดสุดปังครับ ซึ่งเรามาดูคะแนนอันดับโลกกันบ้างครับ สาวไทยสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้ 3-2 ทำให้ได้แต้มอันดับโลกเพิ่มขึ้นมาประมาณ 9 แต้ม ทำให้ตอนนี้สาวไทยของเรามีคะแนนโลกพุ่งมา 200 คะแนนแล้วครับ สุดยอดสุดปัง อวยยศทุกคนเลยครับ เจอกันใหม่ในรอบชิงชนะเลิศพบกับจีนครับ เชื่อว่าสาวไทยของเราจัดเต็มแน่นอนครับ